สวัสดีครับ สวัสดีครับ เช้าวันพฤหัสบดีวันนี้พบกับผมฟิวคิลเลอร์พาร์ทอีกเช่นเคยสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาตัวเน้นของเราบาร์เซโลนาก็บอกแล้วว่าปิดประตูแพ้ก็จัดเซอร์ไพรส์ให้เลยก็ชนะปารีสมาได้สามประตูต่อสองก็สดชื่นกันไปใครที่ได้ติดตามผลงานผ่านหน้าช่องหรือว่าในครอบครัวของเราก็บอกได้เลยว่าสดชื่นต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นบอลเร็วญี่ปุ่นตัวเน้นบอลเร็ว Japan มากันหมดเลยนะเมื่อวานก็สดชื่นกันไปส่วนใครที่ยังไม่กดติดตามหรือไม่ได้อยู่ในชมรมของผมทางเข้าอยู่ที่หน้าโปรไฟล์ใต้รูปได้เลยสำหรับวันนี้ผมจะหยิบยกฟุตบอลมาพูดหนึ่งคู่เป็นคู่ระหว่างอาตาลันตาวันนี้จะเปิดเอ้ยจะออกไปเยือนทางด้านลิเวอร์พูลต้องบอกว่าสองทีมนี้เจอกันมาแล้วสองนัดเมื่อปี สองพันยี่สิบ ก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาเกมนั้นต้องบอกว่าใครเล่นเป็นเกมเยือนมักจะทำได้ดีสำหรับลิเวอร์พูลนัดสิบหกรอบสิบหกทีมก่อนที่จะผ่านเข้ามาก็บอกว่าโชว์ผลงานได้ค่อนข้างร้อนแรงเลยทีเดียวเอาชนะสปาร์ตาปาร์คมาห้าประตูต่อหนึ่งแล้วก็หกประตูต่อหนึ่งไปกลับเลยทีเดียวสำหรับลิเวอร์พูลถือว่าโชว์ผลงานได้ค่อนข้างร้อนแรงส่วนตัวหลักๆของลิเวอร์พูลวันนี้ก็น่าจะนำทัพมาโดยทางด้านเวอร์จินฟานไดโกนาเต้แม็กอลิเตอร์โดมินิกโซบอสไลพร้อมกับกองหน้าตัวเก่งอย่างโมฮัมเหม็ดซาลาวันนี้ก็พร้อมลงสนามช่วยทีมส่วนผู้มาเยือนอย่างอาตาลันตานัดล่าสุดต้องบอกว่ารอบสิบหกทีมสุดท้ายที่เขาผ่านเข้ามาเขาก็ชนะสปอร์ติ้งกิสปอนมาได้สองประตูต่อหนึ่งในบ้านของตัวเองก็ผ่านเข้ารอบแปดทีมมาได้มาเจอทางด้านลิเวอร์พูลส่วนทางด้าน ตัวผู้เล่นของอาตาลันตาเนี่ยก็ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่อ่าส่วนตัวหลักวันนี้ก็นำทัพมาโดยทางด้านลุคแมนและก็จาลูกาที่จะพร้อมลงสนามให้กับทางด้านอาตาลันตาผมบอกได้เลยว่าอาตาลันตาวันนี้มาเยือนถึงสนามแอนฟิลด์ผมบอกเลยว่าไม่ง่ายแน่นอนผมวันนี้ผมอยากให้มองไปทางด้านลิเวอร์พูลผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลวันนี้น่าจะจัดหนักจัดเต็มให้ทางด้านอาตาลันตาอย่างแน่นอนบอกได้เลยว่า หนึ่งจุดห้า วันนี้ลิเวอร์พูลหวานเจี๊ยบแน่นอนก็ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนขอบคุณครับดูบอลเฮงปังๆ